เราจะประกาศสงครามกับกาม หากแม้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่เป็นมนุษย์ก็ตามเป็นเทวดาก็ตาม เราจะไม่กลับมาเสพกามอีกตลอดอนันตกาล นั่นนะพอปฏิบัติเข้มข้นไปเข้มข้นไปรู้บั้นปลายสุดท้ายเบื่อมนุษย์ ตั้งสัตว์เลยว่า เวลาเราตายเราจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ จะไปเกิดในเทวโลก แล้วก็ประกาศสงครามกับกามแม้นมีนางเทพอักษรเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ตามอย่ามายุ่ง เบื่อที่สุดเกลียดที่สุด เรื่องของสตรีเพศ เราจะเข้าสู่ มหาปรินิพพานตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่เทวโลกโน่น พลิกสัญญาทางโลกเข้าสู่ทางธรรม เห็นไหมล่ะ นั่นแหละจิตของผู้ดีที่สร้างบารมีทางด้านดีเป็นแบบนี้ จะให้หลวงปู่ไปเกลือกั้วอยู่กับพวกอปีสิ่งที่อปี ไม่มีทาง นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ใครจะว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้นี่เราอนุโลมที่สุดเลยนะ เพียรพยายามจะไม่ให้มี นิสัยที่ก้าวร้าวสตรีเพศนี้ออกมาให้เห็น แต่มันก็มีเรื่อยได้ยินเรื่อย ก็อย่างนี้แหละนี่ก็เหมือนนี่ ที่ลูกมาทำนี่เนี่ย แล้วก็ทำแท้ง ทำไมไม่มีความรู้สึกนึกคิด ที่เป็นมนุษย์บ้างล่ะลูก อาจจะปรับสภาพตัวเองนานแล้ว ที่มาแก้ ตอนบั้นปลายมันจะแก้ได้ยังไง มันต้องแก้ที่ต้นเหตุ แก้ที่ปลายเหตุมันแก้ไม่ได้ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ดีก็ส่วนบั้นปลาย แต่ต้นมันไม่ดีนี่ ใช่การละ ชั่วทำดีพระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญก็ใช่ แต่บาปกุศลที่เราได้สร้างไว้แล้วนี่มันติดในจิตนี่มันถอดถอนกันได้เลย นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน แล้วเราจะไปสอนใครล่ะ นี่เห็นไหมเนี่ยตัวอย่างที่หลวงปู่สอนลูกสอนหลานสอนโลกสอนสงสารนี่ เราเป็นตัวอย่างที่สง่างามที่สุด ไม่มีที่ต้องตีตัวเองเรากล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าทำไมเราจึงบรรลือสีหนาทอยู่ตลอด ก็เพราะเราดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ไม่มีที่ต้องตีตัวเอง ไม่มีข้อด่างพร้อยเรื่องของพวกนี้ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ เล่าให้ฟัง ชีวประวัติหลวงปู่ขาวอนันตโยเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์พ่อแบบแม่แบบ นั่นแหละ ทำให้หลวงปู่มีสติกำลังปัญญาแล้วก็ปัจจุบันแห่งพี่น้องวงศาคณาญาติที่เกลือกกลั้วกับสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นพวกนี้ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมีย สารพัด แต่ก็ยังดี ทุกวันนี้หลวงปู่พอทำใจได้ พอเหมือนหลวงปู่ก็อยู่กับพวกนี้อยู่ตลอด เคยเห็นไหมล่ะ ขณะหลวงปู่สอนแทบล้มประดาตาย มันก็ยังบ้าอยู่ผู้หญิงนี่ ผู้ชายก็ไม่เกินกันอีก นั่นแหละ แต่หลวงปู่ก็พออยู่ได้ทนได้ พอได้ตั้งใจแล้ว มันก็ได้แค่นี้ มันก็มีแค่นี้ อยากจะเห็นคนดีบุรุษเพศที่ดีสตรีเพศที่ดีสักคนพอมีไหม ในโลกมนุษย์นี่ นั่นในเรื่องของเรื่องนั้น ยิ่งพระดีไม่ต้องไปพูดถึงแล้วไปหาที่ไหนล่ะ นั่น เรายังไม่เห็น ผู้โพโพ บิดความชั่วตัวเองไว้ไม่กล้าเปิดเผย นั่นเอา ความดีปัจจุบัน ที่ลบลบเลี่ยงเลี่ยงผักชีโรยหน้าออกมาแสดง เพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอเพื่อให้คนมาศรัทธาข้าพเจ้า ทั้งหญิงทั้งชายต้องมากราบข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสร้างเจดีย์สร้างโบสถ์ใหญ่วิหารใหญ่ สร้างวัดวาอารามที่ยิ่งใหญ่ คนจะต้องมากราบมาไหว้ ปิดสิ่งที่เน่าเหม็นไว้ หลวงปู่ไม่มีนี่เปิดเผยหมดนี่ เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด เห็นไหมล่ะ เรานี่พอ ไม่มีคำว่า ต้องแสวงหา มันพอแล้วนี่คุณงามความดีก็สร้างไว้พอตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น ตั้งแต่เป็นเด็กนู่น เป็นหนุ่มสมบูรณ์บริบูรณ์ จนเป็นหนุ่มใหญ่จนแก่ ไหนล่ะที่ต้องตีตัวเอง ไม่ได้เน่าเฟะเน่าเหม็นมาก่อนนี่ ไม่ได้สนใจไม่ได้เปลี่ยนลูกเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมีย ไปละเลงกับสิ่งที่เน่าเหม็นนี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ตั้งแต่เป็นหนุ่มโน่น เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เคยมี ผัวหลายชู้หลายผัวมาแล้ว ในความรู้สึกเราช่วงเป็นหนุ่มนั่นเหมือนกับสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น จะมาจีบเรามา หาเรื่องเราให้รักให้หลงไม่มีทาง พูดด้วยก็บุญแล้ว ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นวงศาคณาญาติก็บุญของพวกเธอแล้ว ตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาส ในด้านไหนล่ะ เขาก็เป็นปกติ ใช่พวกสุนัขมาเกิด พวกหมามาเกิด หลวงปู่คิดอย่างนี้ไม่ได้ไปว่าใครนะ ไม่ไปว่าหญิงไม่ว่าชายนะแต่หลวงปู่คิดอย่างนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสพูดให้ฟัง พวกหมามาเกิดนี่เราว่างั้น ไหนล่ะมนุษย์ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์พอมีบ้างไหม นู่นจิตเราไปอย่างนั้น ก็แสดงว่า จิตของเรานี้เป็นจิตของผู้ดีมาหลายภพหลายชาติ คงจะสร้างบารมีทางด้านนี้ไม่ใช่ธรรมดา มันจึงอาจหารกับสตรีเพศถึงระดับนั้น เห็นเขาไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวผู้หญิงไปอะไรนี่ เรากับเห็นสิ่งเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นไปเลย ขยะแขยง ไม่อยากจะเอามือไปเตะไปต้อง ระดับนั้น นั่นที่เรานี่ คือมี อันนั้นมีผัวมีอะไรพี่ฮักเรานี่นะ น้องๆนี่เต้าพี่เนี่ย มันอันนั้นน่ะมานวดเต้าให้หน่อย เต้าพี่มันเคล็ดยังไงไม่ทราบไม่มีทาง ระดับไหนเอาเราพิจารณาดูที่ ทั้งที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นปกติแห่งบุรุษเพศ แต่จิตนั้นเป็นจิตที่จะออกจากพวกนี้ตั้งแต่เป็นเด็กนุ่น ไม่ใช่ธรรมดาเหล่านี้ ทุกวันนี้หลวงปู่ปรับสภาพพออยู่กับลูกได้ เพราะหลวงปู่ไม่เห็นคนดี เพชรนินจินดา อยู่ในถังขยะ ทองคำอยู่ในสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น ทองคำก็คือทองคำ เพชรนินจินดาก็คือเพชรนินจินดา เห็นไหมล่ะ แต่เขาอยู่ได้ ยอมทนได้อยู่ได้กับลูกกับหลาน เป็นปกติ คนละโลกไหมล่ะ คนละความคิดไหมล่ะแต่ทำไมหลวงปู่จึงอยู่ได้ เพราะความเมตตาเข้าไปหมด ผืนเอาทนเอา เห็นมีใครบ้างไหมล่ะที่จะมีความคิดที่ดีสักนิดหนึ่ง มีลูกสักคนไหม ลูกศิษย์สักคนไหมที่เคารพในคุณในบา ต่างกันไหม เอ๊ะเราทำนี้ขึ้นนี่ พ่อเราจะเสียใจไหมน้อง มีใครคิดบ้างไหม ไม่มี นั่นแหละการเห็นแก่ตัวจะมีอยู่กับสัตว์โลก มีหน้าพระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน พวกสัตว์เดรัจฉานมาเกิด นั่นพอได้ร่างเป็นมนุษย์ อยู่ไปเป็น มนุษย์ร่างมนุษย์ แต่ว่าจิตใจไม่ใช่มนุษย์เลย หลวงปู่นี้ร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์ เห็นไหมล่ะ และต้องการทำให้ใจมนุษย์ กลายเป็นใจเทวดา ตั้งแต่เป็นฆราวาส ต้องการทำใจมนุษย์ ให้เป็นพรหม พอรู้เรื่องมรรคเรื่องผล เพียรพยายามที่จะทำใจมนุษย์ให้เป็นใจอริยะ ให้เป็นใจอรหันต์จิตอรหันต์ขึ้นมา ก้าวทีละขั้นทีละขั้นอย่างมั่นคงมั่นใจก้าวทีละก้าวทีละก้าวอย่างมั่นคงและมั่นใจ นี่พวกเราไม่เคยคิด พออยู่กับลูกกับหลาน ฝืนอดฝืนทนอยู่ใหม่ๆนี่ ทุกวันนี้อยู่ไป อยู่ไปวางไปมันก็ได้แค่นี้ นั่นแหละเพชรก็คือเพชร ทองคำก็คือทองคำมันจะมีพวกมูดพวกคูดสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นปกไว้ปิดไว้มันก็เป็นทองคำเท่าเก่า หลวงปู่ก็เลยอยู่ไปกับลูกกับหลานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ตาย เพราะเกิดแล้ว เกิดในร่างมนุษย์แล้ว มนุษย์มันก็มีแค่นี้จะไปหาที่ไหนล่ะ พระก็มีแค่นี้จะไปหาที่ไหนล่ะ ไหนล่ะพระเลือดพระประเสริฐ โกนหัวนุ่งผ้าเหลืองที่เลือดที่ประเสริฐ นั่นหมายถึงอะไรอ่ะคำว่าเลือดว่าประเสริฐ พระอย่าบอกว่า โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่แหละก็คือพระเลือดประเสริฐแล้ว แต่พวกเธอเอาเพศของพระของสมณะมาปกปิดสิ่งที่เน่าเหม็น เหมือนกับเอาผ้าเหลืองที่เลือดที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้า ห่อกองขี้ ดูเข้าใจยัง ห่อสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น ห่อซากศพ พระเป็นแบบนี้ เรายังไม่เห็น พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เลือกที่ประเสริฐ ไม่ได้ประมาทพ่อครูอาจารย์นะยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมนะ มันต้องดีตั้งแต่ต้นโน่นต้นดีกลางดีปลายดีและที่สุด ลูกเข้าใจไหม นี่พ่อพูดฟังตรงเลยนะ มันต้องดีแบบนี้สมบูรณ์บริบูรณ์ของมัน หลวงปู่ดีตั้งแต่ต้นโน่นดังที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ ไม่มี อะไรที่จะทำให้เราสกปรกโสโครกทั้งภายนอกและภายใน ตั้งแต่ของฆราวาสโน่น เมื่อเราหลงทางโลกก็ไม่กี่ปี เพียงแต่ติดพี่ติดหมู่ 2-3 ปีเท่านั้น ที่เข้าไปอยู่กับพวกของมึนเมา ก็แค่นั้น มีแค่นั้น แต่รู้ว่ามันไม่ดี สลัดพี่สลัดเพื่อนออก เพราะไม่ได้ชอบนี่ ของสุราของมึนเมานี่ไม่ได้ชอบเนี่ย กินเพราะพี่ กินเพราะหมู่ ไม่ได้มีความชอบ กินด้วยความสิ่งเสียเอียน ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ เราจึงสะอาดหมดจดของเราตั้งแต่ของฆราวาส อย่างที่กล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย นั่นน่ะเราจึงประกาศหาคนดีหนึ่งในล้านหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านนั่นแหละ เรายังไม่เห็น ทั้งบุรุษเพศและสตรีเพศ ดี เหมือนอยู่ในกรอบของเราที่ต้องการในอุดมคติ ส่วนมากเรื่อยๆเทอะๆมา ใครมาบวชประพฤติปฏิบัติละชั่วทำดีก็สาธุ ก็ไม่ได้ว่า แต่เพียงพูดให้ฟังว่าต้นดีกลางดีปลายดีและที่สุด